สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ ทำอย่างไรถึงสอบเข้ารับราชการได้ ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีและขั้นตอนการสอบเข้ารับราชการนะครับ ว่าสมัครอย่างไรนะครับ ภาคก ภาคข ภาคคคืออะไร มีน้องๆเพื่อนๆมาถามกันเยอะนะครับ ผมก็เลยจะทำคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนะครับน้องๆเพื่อนๆเอง หรือว่าคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ รวมถึงนะครับจะบอกแนวข้อสอบวิศวกรโยธานะครับ ที่ผมไปสอบมานะครับคร่าวๆนะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อยิว ซี ที สามสิบแปด ครับ ผมจบปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หลังจากเรียนจบผมก็เข้าทำงานนะครับ บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นผมก็สอบเข้ารับราชการได้ นะครับ ในตำแหน่งวิศวกรโยธาปฏิบัติการกรมที่ดินครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ทำอย่างไรถึงสอบเข้ารับราชการได้ หลายคนคงสงสัยนะครับว่ามีการสอบอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง การสอบทั้งหมดนะครับ มีแค่สามขั้นตอนนะครับ สามอย่างนะครับ นั่นก็คือภาคก ภาคข ภาคคนั่นเองนะครับ ถ้าคนสอบผ่านหมดนะครับ ทั้งสามอย่างนี้ก็จะมีสิทธิ์เข้ารับราชการได้ ที่ผมบอกว่ามีสิทธิ์ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับสามารถสอบผ่านทั้งหมดสามอย่าง แล้วได้รับราชการเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งมีจำนวนจำกัด ใครสอบได้ลำดับแรกๆ ได้ไม่เกินจำนวนที่เขาประกาศไว้ ก็สามารถเข้ารับราชการได้ อ่า แล้วภาคก ภาคข ภาคคคืออะไร ผมมีคำตอบนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาที่ลำดับแรก ภาคก ภาคกก็คือการสอบวัดความรู้พื้นฐานในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปวส ปวช นะครับ ของสำนักงานกพอย่างผมนะครับ เรียนจบปริญญาตรีมา ก็สมัครสอบทางด้านวุฒิปริญญาตรีนะ ส่วนการสมัครนะครับ สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกพนะครับ แนวข้อสอบนะครับ ภาคกเนี่ยจะเป็นวิชาพื้นฐาน นั่นก็คือมีวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกมีวิชาหนึ่ง นั่นก็คือวิชาการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับ ผมเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งนะครับ คือว่าตอนเรียนจบปีสี่ แล้วก็สอบยังไม่มีวิชานี้เพิ่มขึ้นมา ผมคิดว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ยากนะครับ หลายคนไม่ผ่านนะครับในการสอบวิชานี้นะครับ การอ่านหนังสือของผมนั้นนะครับ ผมซื้อหนังสือจากร้านขายหนังสือทั่วไปมาจาก บี ทู เอส ซี เอ็ด Book นะครับ ที่เขียนว่าสอบภาคกของกพเลือกซื้อได้เลยนะครับ ผมซื้อมาหนึ่งเล่ม ผมก็อ่านอยู่สองวิชานะครับ ก็คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ผมไม่ได้อ่าน เพราะว่าผมเรียนวิศวะมานะครับ ก็คิดว่าคณิตศาสตร์จะง่าย ก็เลยอ่านอยู่แค่สองวิชานะครับ หลังจากนั้นอ่านอยู่สองวัน เพราะว่าไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือนะครับ ก็เลยอ่านได้แค่สองวัน ช่วงนั้นเข้าทำงานแล้วด้วยนะครับ ควรที่จะอ่านอย่างน้อยหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะครับ ก่อนสอบ ผมคิดว่างั้นนะครับ หลังจากสอบภาคกนะครับ ประกาศผลว่าคุณผ่านแล้วนะครับ ก็จากนั้นจะเป็นการสอบภาคข ภาคข ก็คือการสอบวัดความรู้เฉพาะตำแหน่ง อ่า ก็ทางหน่วยงานราชการจะมีการเปิดรับสมัครตำแหน่งที่ว่างอยู่นะครับ เช่น กรมทางหลวงชนบท เปิดรับสมัครวิศวกรโยธา จำนวนสองอัตรา สอบวันนี้วันนี้เดือนนี้ พศนี้นะครับ ก็จะมีการประกาศจะรับคนที่เรียนจบทางด้านวิศวกรรมโยธามา ก็จะเป็นข้อสอบทางด้านวิศวกรรมโยธานะครับ ออกแบบโครงสร้างนะครับ อาร์ ซี Design อะไรพวกนี้ หรือกรมที่ดินนะครับ เปิดรับสมัครนักวิชาการที่ดินนะครับ จำนวน สิบ อัตรา ในประกาศก็จะบอกว่ารับคนที่เรียนจบนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มานะครับ ข้อสอบก็จะเชิงทางด้านกฎหมายนะครับ ภาคขอเนี่ยสามารถสมัครแล้วก็ติดตามทางด้านเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการนั้น แต่ผมแนะนำแอปมีแอปหนึ่งของสำนักงานกพชื่อว่าแอป Job โอ ซี เอส ซี สามารถโหลดได้ฟรี สำหรับข้อสอบภาคขอเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วในขั้นตอนการสอบเข้ารับราชการ วิชาที่ออกสอบจะบอกไว้นะครับในประกาศของหน่วยงานราชการนั้นๆว่าออกวิชาไหนบ้างนะครับ จะมีเขียนไว้เลยนะครับ อ่านกันดีๆนะครับ ผมคิดว่าข้อสอบไม่หนีออกจากนี้ เทคนิคการอ่านหนังสือของผม ตอนนั้นเนี่ยทำงานอยู่ด้วย ก็จะอาศัยเวลาที่ ทำงานเสร็จในการอ่านหนังสือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมจะทำงานตั้งแต่แปดโมงสิบถึงห้าโมงครึ่ง แล้วก็ พักเบรก หนึ่งชั่วโมงนะครับจนถึงหกโมงครึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยเป็นการทำ โอ ที อ่าการทำ โอ ที เนี่ยตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มผมเอาเวลา โอ ที ในการอ่านหนังสือส่วนวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดของบริษัทถ้าวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีงาน ผมก็จะอ่านนะครับตอนเช้าสามชั่วโมงนะครับตอนบ่ายสามชั่วโมง อ่านแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอ่านเยอะไม่ดีครับเพราะว่ามันจะทำให้เราจำไม่ได้นะครับเราควรที่จะทำความเข้าใจกับมันนะครับให้เยอะๆนะครับในแต่ละวิชาผมทำแบบนี้นะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนก่อนสอบ สำหรับนะครับแนวข้อสอบวิศวกรรมโยธาถ้าที่ผมไปสอบมาก็จะบอกคร่าวๆแล้วกันไม่ถึงกับเป๊ะมาก บางหน่วยงานก็จะเป็นข้อกาหมดหรือว่าเป็นข้อเขียนหมดหรือว่าอาจจะเป็น ข้อกาด้วยข้อเขียนด้วยนะครับก็เราควรจะอ่านวิชาที่เขาประกาศไว้จะเป็นการดีที่สุด ข้อสอบเนี่ยออย่างเช่นวิชา Survey ก็จะเป็นการหาพื้นที่โดย เขาจะให้พิกัดมาแล้วก็จะมีวิชาพรบควบคุมอาคารอันเนี้ยผมแนะนำให้อ่านไปก็ได้แต่ว่าผมไม่ค่อยเจอในการสอบส่วนวิชา อาร์ ซี Design เป็นวิชาที่ทุกๆคนชอบแน่นอนนะครับวิชานี้ก็จะให้โหลดมาแล้วก็วิเคราะห์โครงสร้างนะครับหา Shear Force Diagram หา Bending Moment Diagram ก็จะนำแรงพวกนี้มาใช้ในการออกแบบคานเสาพื้นอะไรเงี้ยครับส่วนมากนะครับจะออก วิธี working ก็มีประมาณเท่านี้นะครับส่วน Foundation Soil ก็จะเป็นข้อสอบแบบหาแรงที่กระทำต่อกำแพงกันดินหา แรงที่กระทำต่อฐานรากเสาเข็มอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นวิศวกรโยธาต้องสอบใบประกอบวิชาชีพก่อนด้วยถึงจะ สอบภาคขอได้เพราะว่ามันเป็นข้อกำหนดของ หน่วยงานราชการต่างๆแนวข้อสอบก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ที่ผมเน้นก็ควรจะอ่านวิชาที่เขาประกาศเอาไว้หลังจากนะครับสอบภาคขอผ่านก็จะเป็นการสอบภาคคอ ภาคคอคืออะไรนะครับนั่นก็คือการสอบสัมภาษณ์นั่นเองครับไม่มีอะไรมากเลยครับ การสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็ชิวๆครับเหมือนสอบเข้าทำงานบริษัทเอกชนก็ อยากให้ทุกคนเตรียมตัวไป เตรียมผลงาน เตรียมแฟ้มประวัติไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องเตรียมเยอะนะครับ เดี๋ยวเขาถามเยอะ ก็หลังจากสอบเสร็จสัมภาษณ์เสร็จแล้ว เราก็รอประกาศผลว่าจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ ก็รอเรียกเข้ารับราชการ นี่ก็คือการสอบ สาม อย่าง เรามาสรุปกัน การสอบเข้ารับราชการได้ จะสอบทั้งหมด สาม อย่าง นั่นก็คือภาคก ภาคข ภาคค หนึ่ง ภาคก ภาคกคือการสอบวัดความรู้พื้นฐานของสำนักงานกพ ตึงดึง สอง ภาคข ภาคขก็คือการสอบวัดความรู้เฉพาะตำแหน่งของหน่วยงานราชการนั้นๆ สาม ภาคค ภาคคก็คือการสอบสัมภาษณ์ อืม นี่ครับคือ สาม อย่างนะครับ ในการพิชิตการสอบเข้ารับราชการ อืม ผมหวังว่าข้อมูลนะครับทั้งหมดนี้ที่ผมแนะนำไปในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจจะสอบเข้ารับราชการ หรือสอบเข้าอะไรก็แล้วแต่ทำข้อสอบได้นะครับ มีชื่อผ่านกันทุกคน ก็ขนาดผมเป็นลูกชาวบ้านธรรมดานะครับ ผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดราชบุรี ยังทำได้ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับสามารถทำได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าใครอยากบอกต่อก็กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ